สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับคุณวณิชยาปีพิมพ์และดิฉันธาริกาแก้วขาวค่ะ
สำหรับข่าวเด่นประจำวันนี้ค่ะ สสจ จังหวัดอุบลราชธานี เตือนผู้บริโภคนะคะ ให้ระมัดระวังในการเลือกซื้อกระเช้าของขวัญวันปีใหม่ค่ะ และประชาชนที่ไปทำงานต่างจังหวัด เริ่มทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลของปีใหม่แล้วค่ะ และพ่อค้าแม่ค้าจำหน่ายของฝากของที่ระลึกที่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม เตรียมสินค้ารับนักท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลปีใหม่เช่นกันค่ะ
ค่ะมาถึงช่วงคำถามประจำวันลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ กับคำถามในวันนี้ค่ะ จังหวัดอุบลจัดพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์รับแสงตะวันใหม่ก่อนใครในสยามที่อุทยานผาแต้มในวันที่เท่าใด ตัวเลือกมี สอง ตัวเลือกค่ะ คือข้อที่ หนึ่ง วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และข้อที่ สอง วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านผู้ชมท่านใดที่ทราบคำตอบแล้วค่ะ สามารถโทรมาตอบคำถามได้ค่ะ ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง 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 ค่ะ เราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจของวันนี้ค่ะ ผู้บัญชาการกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดอุบลราชธานี ขอความร่วมมือจากวิทยุชุมชน ให้นำเสนอข่าวสารและรายการไม่ให้กระทบความมั่นคงของชาติ พร้อมให้ช่วยรณรงค์ประชาสัมพันธ์ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา พลตรีนิรุตเกษริ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสอง ในฐานะผู้บัญชาการกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในการจัดกิจกรรม ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสอง พบปะ ผู้จัดรายการสถานีวิทยุชุมชน จังหวัดอุบลราชธานี ณ ห้องประชุมศูนย์การเรียนรู้ และภูมิปัญญาท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานี ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยได้เชิญผู้แทนจากสำนักงาน กสทช และผู้ประกอบการสถานีวิทยุชุมชนในจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้รับการอนุญาตให้ทดลองออกอากาศวิทยุมาร่วมกิจกรรม โดยผู้บัญชาการกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดอุบลราชธานี ได้ขอความร่วมมือให้สถานีวิทยุชุมชนทุกแห่งได้ปฏิบัติตามคุณสมบัติด้านเทคนิคตามที่ กสทช.กำหนด เพื่อไม่ให้เกิดสัญญาณรบกวนแต่ละสถานี ส่วนการนำเสนอข่าวสารและรายการให้พิจารณาด้านความมั่นคงของประเทศชาติเป็นหลัก โดยให้นำเสนอข่าวสารที่ถูกต้อง มีแหล่งข่าวที่ชัดเจนและลดความขัดแย้งในสังคม อีกทั้งให้ช่วยรณรงค์ประชาสัมพันธ์ และการจัดประกวดการสร้างค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการในรูปแบบต่างๆ เช่น สปอตวิทยุและโทรทัศน์ การทำเว็บไซต์ การวาดภาพประกอบคำบรรยาย และการประกวดหนังสั้น เพื่อให้ทุกคนเกิดจิตสำนึก และการเป็นพลเมืองที่มีคุณค่า ปฏิบัติตนเป็นประโยชน์ต่อสังคม สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีในขณะนี้ มีสถานีวิทยุชุมชนที่ผ่านการอนุญาตให้ทอดทดลองออกอากาศ จำนวน แปดสิบเก้า สถานี แบ่งเป็นประเภทธุรกิจ เจ็ดสิบสอง สถานี ประเภทสาธารณะ สิบสี่ สถานี และประเภทชุมชน สาม สถานี ส่วนที่ยังไม่ผ่านการอนุญาตให้ทดลองออกอากาศอีกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ สถานี
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีเตือนผู้บริโภคนะคะให้ระมัดระวังในการเลือกซื้อกระเช้าของขวัญในวันปีใหม่ค่ะ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าขณะนี้ใกล้ถึงช่วงเทศกาลปีใหม่ประชาชนส่วนใหญ่นิยมเตรียมของขวัญของฝากกระเช้าของขวัญปีใหม่เพื่อสวัสดีปีใหม่และขอพรญาติผู้ใหญ่ผู้ที่เคารพนับถือขณะเดียวกันทางห้างสรรพสินค้าและร้านค้าส่วนใหญ่มักจะนำผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปเช่นปลากระป๋อง ผลไม้กระป๋องชากาแฟมาจัดเป็นกระเช้าของขวัญจำหน่ายให้กับประชาชนกันอย่างแพร่หลายทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีจึงขอเตือนผู้บริโภคให้ระมัดระวังในการเลือกซื้อกระเช้าของขวัญปีใหม่ดังกล่าวเนื่องจากอาจมีผู้ประกอบการบางรายนำผลิตภัณฑ์ที่ใกล้หมดอายุหรือหมดอายุแล้วมาจัดรวมในกระเช้าของขวัญซึ่งจะส่งผลให้เกิดความไม่ปลอดภัยต่อผู้รับกระเช้าของขวัญได้สำหรับมาตรการเฝ้าระวังผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนำทีมบุคลากรสาธารณสุขทั้งในระดับอำเภอและระดับและระดับจังหวัดพร้อมทั้งอาสาสมัครสาธารณสุขในพื้นที่ออกสุ่มตรวจสินค้าผลิตภัณฑ์ที่มีจำหน่ายโดยเฉพาะกระเช้าของขวัญปีใหม่ที่วางจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าในจังหวัดอุบลราชธานีโดยเน้นตรวจสอบสลากผลิตภัณฑ์วันหมดอายุคุณภาพผลิตภัณฑ์พร้อมนำ พร้อมนำหน่วยเคลื่อนที่เพื่อความปลอดภัยด้านอาหารออกสุ่มตรวจอาหารวิเคราะห์หาสารปนเปื้อนในอาหารเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้อีกทางหนึ่งอย่างไรก็ตามการตรวจสอบในปีที่ผ่านมาผู้ประกอบการส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ได้มาตรฐานตามที่กำหนด
ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีจัดกำลังตำรวจกวาดล้างในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับวันปีใหม่ค่ะ วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี พลตำรวจตรีธวัชชัยนิลานุช ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี จัดกำลังตำรวจกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลปีใหม่ ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงที่หน่วยงานราชการและภาคเอกชนหยุดทำการติดต่อกันหลายวัน โดยให้ดำเนินการจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจ การเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจตามจุดที่เสี่ยงต่อการเกิดอาชญากรรม และการก่อเหตุทะเลาะวิวาท เช่น ตามแหล่งรถปั๊ม รถบัมป์ ลานแสดงคอนเสิร์ต โดยมุ่งเน้นการป้องกันปราบปราม เพิ่มความเข้มข้นในการตั้งจุดตรวจจุดสกัด จัดกำลังเจ้าหน้าที่ประจำสถานีให้มีจำนวนพอเพียง สำหรับการให้บริการแก่ประชาชน ทั้งในสถานีตำรวจและนอกสถานีตำรวจเมื่อได้รับการร้องขอ พลตำรวจตรีธวัชชัยนิลานุชกล่าวว่า คนร้ายมักจะอาศัยช่วงเวลาที่ไม่มีคนอยู่บ้าน หรือมีเพียงเด็กคนชราอยู่เพียงลำพัง ในช่วงเทศกาลวันหยุด โดยเฉพาะเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ คนร้ายแก๊งต่างๆ มักจะอาศัยช่วงโอกาสนี้ออกอุบายหลอกลวงเหยื่อ เพื่อก่อเหตุประทุษร้ายต่อทรัพย์ ด้วยวิธีการแตกต่างกัน โดยมีอยู่ สิบ รูปแบบ ซึ่งประชาชนมักจะตกเป็นเหยื่อบ่อยครั้ง เหตุการณ์ดังกล่าวประกอบด้วยแก๊งคนร้ายใช้ธนบัตรปลอม แก๊งคนร้ายมอมยาสลบ แก๊งคนร้ายกรีดกระเป๋า แก๊งคนร้ายเรี่ยไรทำบุญ ทางสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีจึงฝากเตือนให้ประชาชนคอยระมัดระวังตัวจากกลุ่มมิจฉาชีพ ถ้าเกิดเหตุไม่น่าไว้วางใจให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที
ทางด้านประชาชนที่เดินทางไปทำงานยังกรุงเทพมหานครค่ะ ได้เริ่มทยอยเดินทางกลับมาเที่ยวเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา บรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอุบลราชธานี ได้มีประชาชนและกลุ่มแรงงานไปทำงานยังกรุงเทพมหานครและตามต่างจังหวัด เริ่มทยอยเดินทางกลับมาเที่ยวเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ อย่างภูมิลำเนาที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้ว โดยเฉพาะประชาชนที่ประกอบอาชีพอิสระและค้าขายจะเลือกเดินทางกลับก่อน เพราะเกรงว่าหากรอเดินทางกลับในช่วงของวันหยุดจะไม่มีที่นั่งหรือตั๋วเต็ม ทางด้านนางนายวันลบศรีสง่านายสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าทางสถานีขนส่งผู้โดยสารได้เตรียมเสริมเที่ยวรถขากลับไปทางกรุงเทพมหานคร ไว้รองรับบริการประชาชนเพิ่มวันละ สี่สิบห้า เที่ยว โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงหก มกราคม สอง พันห้าร้อยห้าสิบแปด จากปกติจะวิ่งให้บริการวันละ เก้าสิบ เที่ยว อย่างไรก็ตามหากไม่เพียงพอจะประสานงานบริษัทขนส่ง จัดเที่ยวรถเสริมจนกว่าจะเพียงพอให้บริการกับประชาชนที่ต้องเดินทาง ทั้งนี้ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ ทางสถานีขนส่งผู้โดยสารได้ร่วมมือกับส่วนต่างๆได้ทำการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์คนขับรถโดยสารประจำทางทุกคัน พร้อมนำผ้าเย็น น้ำเย็น ผ้าปิดจมูก และเครื่องดื่มชูกำลังมารอให้บริการอีกด้วย
เทศบาลเมืองวารินชำราบจัดการแข่งขันกีฬาส่งเสริมสุขภาพเชื่อมความสำคัญ เชื่อมความสามัคคีระหว่างอาสาสมัครในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาที่สนามทุ่งกีฬาคำน้ำแซบ เทศบาลเมืองวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นายจิรชัยไกรกังวาน นายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบ เป็นประธานเปิดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสี ระหว่างอาสาสมัครในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ ภายใต้โครงการส่งเสริมสุขภาพเชื่อมความสามัคคี ระหว่างอาสาสมัครในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อให้ประชาชนและอาสาสมัครภายในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ และพื้นที่ใกล้เคียงได้ร่วมกิจกรรมแข่งขันกีฬาเพื่อสุขภาพ จะได้มีร่างกายแข็งแรงห่างไกลยาเสพติด และเกิดความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะ อีกทั้งยังให้ผู้บริหารเทศบาลและประชาชนเกิดจิตสำนึกและความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยมีกลุ่มอาสาสมัครต่างๆในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ ได้แก่ อสม กรรมการชุมชน อปพร กรรมการกองทุนเงินล้าน และคณะกรรมการตลาดสดเทศบาลเข้าร่วมแข่งขันกีฬาพื้นบ้านจำนวน สิบเอ็ด ชนิดกีฬา ซึ่งบรรยากาศการแข่งขันเต็มไปด้วยความสนุกสนานเฮฮา และในกิจกรรมครั้งนี้ทางคณะผู้บริหารเทศบาล และสมาชิกสภาเทศบาลยังได้ลงแข่งขันกีฬาฟุตบอล เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ร่วมกับเหล่าอาสาสมัคร ซึ่งบรรยากาศของการแข่งขันเป็นไปด้วยความสนุกสนานและเป็นกันเองโดยกองเชียร์แต่ละหมู่บ้านต่างขนการละเล่นต่างๆมาอวดสายตาประชาชนที่มาชมการแข่งขันได้อย่างดีเยี่ยม พร้อมกันนี้ทางตัวแทนจากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอวารินชำราบยังได้นำของรางวัลมามอบให้แก่นักกีฬาในแต่ละสีด้วย
ทางด้านพ่อค้าและแม่ค้าขายของที่ระลึกค่ะ ในอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะคะ เริ่มเตรียมสินค้ารับนักท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้แล้วค่ะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายสินค้าของฝากของที่ระลึกในบริเวณอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ได้เตรียมสินค้าเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาสัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาติและชมทัศนียภาพที่สวยงามของสองฝั่งโขงที่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม และมาร่วมงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รับตะวันใหม่ก่อนใครในสยาม ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นางลำไยผูกโบผูกโพ เจ้าของร้านเบิ่งตะวัน อยู่บ้านเลขที่ หนึ่ง ตำบลห้วยไผ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า ที่ร้านของตนจะจำหน่ายของฝากของที่ระลึก ให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม โดยในช่วงเทศกาลปีใหม่ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทางร้านได้มีการเตรียมผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆ และสั่งซื้อสินค้าเพิ่มเติม เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว ซึ่งคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจ เดินทางมาท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มจำนวนมาก ซึ่งของฝากและของที่ระลึกที่จำหน่ายในร้านมีหลากหลายประเภท อาทิ เสื้อยืดลายผาแต้ม เสื้อยืดสัญลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ พวงกุญแจสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุบลราชธานี ของประดับตกแต่งบ้าน และสินค้าอื่นๆอีกมากมาย โดยราคาของสินค้าจะมีตั้งแต่ สิบ บาทขึ้นไป จนถึงราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ที่ร้านจะเน้นสินค้าที่มีคุณภาพและราคาถูก ทั้งนี้งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ รับตะวันใหม่ก่อนใครในสยาม ที่บริเวณอุทยานแห่งชาติผาแต้ม จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยกิจกรรมในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภาคค่ำจะเป็นพิธีส่งกรรม จะเป็นพิธีกรรมส่งตะวัน พิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และการแสดงตามประเพณีและวัฒนธรรมพื้นบ้าน และเที่ยงคืนจะเป็นพิธีสวดมนต์ข้ามปี เสริมพลังมงคลชีวิต และรุ่งเช้าของวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รับตะวันใหม่ก่อนใครในสยาม ทำพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญนักท่องเที่ยวร่วมรับตะวันใหม่ก่อนใครในสยาม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ณอุทยานแห่งชาติผาแต้มค่ะ วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายพรชัยโคสุรัตน์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีได้รับมอบหมายจากจังหวัดอุบลราชธานีให้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยใช้ชื่องานรับตะวันใหม่ก่อนใครในสยาม ส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ อุทยานแห่งชาติผาแต้ม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดอุบลราชธานีให้เป็นที่รู้จักและกระตุ้นเศรษฐกิจ สำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกา มีการแสดงดนตรีพื้นบ้าน พิณ แคน ไห การจำลองวิถีชีวิตมนุษย์ถ้ำ การแสดงจากชาวเผ่าบลู ซึ่งเป็นชาวชุมชนพื้นเมือง การแสดงดนตรีของศิลปินนักร้อง พิธีสวดมนต์ข้ามปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ส่วนในรุ่งเช้าวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีพิธีทำบุญตักบาตรรับปีใหม่ บนผาแต้ม การแสดงกลองไทโกะ และการปล่อยลูกโป่ง สองพันสิบห้า ลูก ซึ่งในขณะนี้เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ได้เข้าดำเนินการจัดเตรียมสถานที่จัดงานเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวแล้ว
แม่ค้าจำหน่ายผลไม้ในตลาดค่ะได้เปิดเผยว่าบรรยากาศการสั่งทำกระเช้าในช่วงของเทศกาลปีใหม่ ในปีนี้นะคะค่อนข้างที่จะเงียบเหงาค่ะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ของทุกปีบรรดาหน่วยงานต่างๆและประชาชนทั่วไปจะนิยมสั่งทำกระเช้าผลไม้เพื่อนำไปเป็นของฝากของขวัญในช่วงของเทศกาลส่งท้าย ในช่วงของเทศกาลส่งความสุขต้อนรับปีใหม่โดยในปีนี้บรรยากาศการสั่งทำกระเช้าผลไม้ค่อนข้างเงียบเหงาด้านแม่ค้าจำหน่ายผลไม้ในตลาดสดเทศบาลสามตลาดใหญ่ได้เปิดเผยว่าปีนี้ลูกค้าสั่งซื้อกระเช้าผลไม้น้อยลงกว่าปีที่แล้วทำให้บรรยากาศไม่คึกคักเท่าที่ควรทางร้านเองก็ได้มีการลดจำนวนกระเช้าลง ซึ่งจะมีทั้งกระเช้าที่ทำจากหวายและกระเช้าที่ทำจากเถาวัลย์สำหรับราคากระเช้าของขวัญมีราคาตั้งแต่ สามร้อย บาทจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ผลไม้ที่ใส่ในกระเช้าจะจัดตามคำจะจัดตามสั่งลูกค้าหรือจัดตามราคาผลไม้หากเป็นผลไม้ไทยที่ราคาถูกจะมีตั้งแต่ สองร้อยถึงสี่ร้อย บาทและหากเป็นผลไม้นอกทั้งหมดจะมีราคาตั้งแต่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทซึ่งผลไม้ที่นำมาจัดกระเช้าทางร้านจะมีการคัดเลือกเป็นอย่างดีและมีคุณภาพเพื่อเป็นการรักษาลูกค้าผลไม้ที่ลูกค้านิยมส่วนใหญ่จะเป็นองุ่นนอกที่จะต้องมีจัดใส่ทุกกระเช้าลูกพลับสาลี่และแอปเปิลนอกจากจะมีการจัดกระเช้าผลไม้ทางร้านยังมีบริการรับจัดกระเช้าของขวัญปีใหม่ ที่เป็นแบบอย่างอื่นเช่นเครื่องดื่มบำรุงกำลังกาแฟโอวัลตินแต่ลูกค้าจะนำสิ่งของมาให้ทางร้านจัดให้เองโดยคิดราคาย่อมเยา
ช่วงนี้ไปติดตามราคาอาหารสดที่ตลาดสดบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาเนื้อหมู เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท หมูบดราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาปลา ปลานิลราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละ หกสิบ บาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ แปดสิบ บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาถาดละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาถาดละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองราคาถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์สามราคาถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ราคาผักสด ผักคะน้าราคากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท กะหล่ำปีราคากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ หกสิบห้า บาท และหอมแดงราคากิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท
มาติดตามกันต่อค่ะกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้นะคะ จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง อากาศหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียส จังหวัดอุบลราชธานีอากาศหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดของเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะไดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกายี่สิบสามนาทีค่ะ
ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจจากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
ด้วยรัฐบาลประกาศใช้กฎหมายการกลับไปใช้สิทธิ์ในบำเหน็จบำนาญตามพรบบำเหน็จบำนาญข้าราชการ พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และมีผลบังคับใช้ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อให้ข้าราชการซึ่งเป็นสมาชิกกบข ผู้รับบำนาญและทหารกองหนุนมีเบี้ยหวัด ซึ่งเคยเป็นสมาชิกกบขโดยสมัครใจ สามารถแสดงความประสงค์กลับไปใช้สิทธิ์ในบำเหน็จบำนาญตามพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการ พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ได้ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีขอเชิญชวน ผู้ที่มีจิตกุศลร่วมบริจาคทุนทรัพย์ อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา หรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ในโครงการเติมฝันปันรักครั้งที่เจ็ด ที่งานประชาสัมพันธ์กองกลาง สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า สอง ศูนย์ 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 ต่อ หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า ถึง หนึ่งศูนย์ศูนย์แป ด ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญชวนร่วมงานปีใหม่และงานกาชาด จังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รับตะวันใหม่ก่อนใครในสยาม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังเก่า ทั้งนี้เพื่อหารายได้ช่วยกิจการสาธารณกุศล กิจการเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี และให้ประชาชนได้ร่วมงานเฉลิมฉลองปีใหม่
มาถึงช่วงของเฉลยคำถามประจำวันนะคะกับคำถามที่ได้ถามไปว่าจังหวัดอุบลราชธานีค่ะจัดพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์รับแสงตะวันใหม่ก่อนใครในสยามที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มในวันที่เท่าใดคำตอบคือวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะและคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะและไปติดตามเรื่องราวดีๆจากกรุงเทพประกันชีวิตค่ะ
หลายคนอาจคิดว่าการเกษียณยังเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่จริงๆแล้วการเตรียมความพร้อมเพื่อวัยเกษียณเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนตั้งแต่เราอายุยังน้อย เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับค่าใช้จ่ายในช่วงเกษียณให้เพียงพอ ต้องมีเวลาให้เราสามารถออมเงินได้เพียงพอ การเริ่มต้นแต่เนิ่นๆทำให้เรามีระยะเวลาในการออมเงินที่ยาวขึ้น ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินหลายรูปแบบที่จะช่วยให้เรามีเงินบำนาญสำหรับการเกษียณอย่างต่อเนื่อง ตามระยะเวลาที่ระบุไว้ การเลือกผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษียณที่สอดคล้องกับความต้องการด้านการออม ด้วยรูปแบบประกันบำนาญที่มีความยืดหยุ่นตามช่วงเวลา จะช่วยแบ่งเบาภาระในช่วงที่เรามีความพร้อมด้านการเงินไม่เท่ากัน ให้เราพร้อมใช้ชีวิตหลังเกษียณได้อย่างมีความสุข เริ่มวางแผนเกษียณให้พร้อมได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อชีวิตที่มีความสุขในอนาคต ด้วย บี แอล เอ พร้อมเกษียณ จากกรุงเทพประกันชีวิต ประกันบำนาญที่ช่วยเตรียมความพร้อม ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างที่คุณกำหนดเองได้ ซื้อง่ายๆเป็นยูนิต ครั้งละกี่ยูนิตก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ พร้อมมั่นใจ รับบำนาญสูงสุด ยี่สิบหก ปี และสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ ตามที่กรมสรรพากรกำหนด ยิ่งซื้อเร็วยิ่งคุ้ม ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อตัวแทนประกันชีวิต และที่ปรึกษาการเงินกรุงเทพประกันชีวิต โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 กรุงเทพประกันชีวิต
ท้ายข่าววันนี้ค่ะต้องขอบคุณเนวดารักคุณนะคะและคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไกด์อุบล ดอท คอม ค่ะ
ค่ะและคุณผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้อีกสองช่องทางค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮักอุบล ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช อาร์ ที วี อุบลค่ะทั้งหมดนี้เป็นข่าวท้องถิ่นจากทางราชธานีเคเบิลทีวีวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ